หอยเชลล์ครับ ดูยังสดอยู่เลยนะฮะ เพียบๆเน้นๆครับผม อ๋อ ไข่หมึกเน้นๆมาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ มีแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยนะครับ แบบเกาหลี โอ้โห สั่งได้ไม่อั้นครับ อ่าครับ หอยเชลล์ล้วนๆเลยนะฮะ เน้นๆ อ่า ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเราย่างไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะหด อันนี้เรื่องปกตินะครับ แต่ตอนชิ้นที่มานี่ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ ได้ปากเต็มคำครับ อ่า เราวิ่งมาถึง เอ่อ วิ่งมาทางพระรามสอง พอเราเจอ Honda นะฮะ เห็นไหม Honda เราเลี้ยวนี่เลยครับ ก่อนถึงมหาชัยนิดนึง เข้าไปประมาณ ครึ่งโล อยู่ทางขวามือครับ อ่า ถึงแล้วครับ เห็นไหมฮะ อ่า ที่กิวโซ่เนี่ยจะมี อยู่สองร้านนะครับ ให้เราเลือกนั่งได้ สวัสดีครับทุกคน พบกันหนึ่งครั้งนะครับ กับอร่อยง่าย by กัง กับช่วงอร่อยนอกบ้านครับผม วันนี้จะพามาทานไข่หมึกครับ อ่า หอยเชลล์ กุ้งแม่น้ำ ชีสครับ ทั้งหมดในราคา สองเก้าเก้า ครับผม ที่กิวโซ่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรอีกครับผม ครับ ครับ ที่นี่เป็นการสแกนสั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ เนี่ยเขาจะให้มาแบบนี้นะครับผม น้ำจิ้มมาแล้วนะครับ ก็มีสามอย่างเลยนะฮะ มีซีฟู้ดนะครับ อ่า สุกี้นะครับผม น้ำจิ้มของทางที่ร้านนะฮะ เห็นเขาว่าอร่อยเหมือนกันครับผม เดี๋ยวต้องลองชิมดูครับ อ่า พอเราสแกนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเมนูอย่างนี้เห็นไหมฮะ มีอาหารต่างๆน่าทานเยอะแยะเลย นะฮะ อย่างเนื้อหมูก็มีสันคอเห็นไหมฮะ สันใน อ่า อันนี้เลยครับ ไข่ปลาหมึก อ่า เขาบอกว่าที่นี่เด็ด เอ่อ ไม่ใส่แป้ง เป็นไข่ปลาหมึกแท้ๆสดๆเลย นะฮะ หอยเชลล์ ครับผม ครับ ไข่ตุ๋นมาแล้ว ลงไปเลย อันนี้ชีสนะครับ อ่า เราลงไปเลย อีกช่องหนึ่ง โอ้โห ไหนครับ มอสซาเรลล่า ให้มาเต็มๆครับ แพงอยู่นะครับ มอสซาเรลล่า อ่า กุ้งเผาครับ กุ้งแม่น้ำ ไข่หมึกเน้นๆมาแล้วครับ โอ้โห สดๆเลยเห็นไหม ไม่มีแป้ง อ่า น่าทานนะครับ หอยเชลล์ครับ ดูยังสดอยู่เลยนะฮะ เพียบๆเน้นๆครับผม อ๋อ นี่ครับ มีแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยนะครับ แบบเกาหลี โอ้โห สั่งได้ไม่อั้นครับ นี่แล้วยังมีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ไม่อั้นครับ สั่งได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะพอใจครับ ครับแล้วยังมีแซลมอนสำหรับปิ้งย่างด้วยนะครับ อ่า ลงไข่หมึกไปเลย อ่าครับ หอยเชลล์ล้วนๆเลยนะฮะ เน้นๆ อ่า ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเราย่างไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะหด อันนี้เรื่องปกตินะครับ แต่ตอนชิ้นที่มานี่ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ ได้ปากเต็มคำครับ อ่า อ่าครับ เราขอเริ่มด้วยแซลมอนก่อนดีไหมฮะ อ่า ครับผม โอ้โห น่าทานมาก ลองแซลมอนก่อนครับ อืม ผมลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดู ใช้ได้นะครับ อร่อยครับ เอ่อ สิบสองน้ำจิ้มเดี๋ยวใช้อย่างอื่นลอง แซลมอนขอเป็นซีฟู้ดก่อนครับ ไข่ปลาหมึกนะ อ่า สดล้วนไม่มีแป้งครับ เราลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกทีนะฮะ หนึบมาก มันมีความสดครับ อ่า ทางเจ้าของร้านเนี่ย เมื่อเขาทำราคาแบบนี้ได้ แล้วก็ รักษาคุณภาพนี้ได้ว่า ที่ผมเคยได้ยินนะ คือเขามีแพ ของเขาเองครับผม งั้นเขาสามารถคัดเลือกปลาหมึกไข่ปลาหมึกที่แบบคุณภาพดีๆเกรดดีๆมาที่ร้านเขาได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงสามารถ ทำอยู่ในราคานี้ได้ อ่า และอย่างคือ ตรงนี้มันคือมหาชัยครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาเปิดในกรุงเทพราคาไม่ใช่ราคานี้ครับ หอยเชลล์ครับ โอ้โห อ่ะ หอยเชลล์ครับ อื้อหือ ยังมีความหวานอยู่ครับ แต่ว่า สดครับ ของทะเล ไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ก็ อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะครับ อ่า ขอลองหน่อย ครับ อ่าโอเค อ้าวเรามาดูชีสกันครับ โอ้โห ยืดแบบ โอ้โหครับ อยากจะบอกนิดนึงนะฮะ ชีสนะฮะเราปล่อยให้มันกรอบกรอบๆไม่ไหม้นิดนึงนะฮะจะอร่อยมากเลยครับสำหรับมอสซาเรลล่าเนี่ย ครับ กุ้งดองซีอิ๊วครับ นี่ครับประมาณนึง ไม่ถึงกับรสชาติเท่ากับร้านเกาหลีดังๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาก็ใช้ได้ครับ ได้อยู่ อ่าครับอันนี้ก็มาถึงชีสของเราที่ปล่อยให้ไม่ไหม้นิดนึงเอ่อคงบางคนคงเคยทานนะออกระแตงเนี่ยพอจะทราบใช่ไหมฮะว่า พวกชีสที่มันอร่อยเนี่ยคือของที่มันติดไม่ไหม้นิดนึงอย่างเงี้ยครับแบบเดียวกันเลยครับนี่แหละฮะเหมือนออกระแตงเลยครับมาชิมนะครับ อ่าครับ ชีส อืม หอมอร่อยครับ อร่อย มัน มันไม่เหมือนเนยนะครับ แต่มอสซาเรลล่าเนี่ยมันอยู่ใน หน้าของพิซซ่าใช่ไหมครับอยู่ในพวกอาหารอิตาลี เพราะว่า มันเป็นชีสซึ่งราคา สูงสูงประมาณหนึ่งอยู่นะฮะ แล้วนี่ใช้แบบนี้ก็โอเคครับอร่อยดีครับ ครับก็จบกันมาแล้วครับ อ่ากับการพามาทานมารีวิวร้านกริลล์โซ่มหาชัยนะครับผม กับเอ่อไข่หมึก หอยเชลล์ ชีสอะไรดีๆเยอะแยะครับผม ของที่นี่เขาเด็ดอยู่อย่างคือว่าเขาสดฮะ อาหารทะเลเขาใช้ได้เลยเขาสดจริงแล้วก็น้ำจิ้มก็โอเคเลยฮะ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพคงทำราคานี้ไม่ได้ครับผม อันนี้โชคดีว่าอยู่มหาชัยแล้วเขามีแพของเขาเองครับผม แนะนำให้มาทานครับราคานี้ใช้ได้เลยจริงๆถ้าเทียบกับราคานะฮะ จะได้รับความอิ่มเอม อิ่มอกอิ่มใจอิ่มทุกอย่างครับผม ครับผมโอเคครับเราพบใหม่นะครับกับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไป อี พี ถัดไปจะเป็นที่ไหนจะเป็นอะไร เอ่อติดตามชมนะครับและอ๋อรักกันชอบกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่กับอร่อยง่าย by กัง ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ